สวัสดีเรา KNcrazy เกิดอะไรขึ้นอ้ายทำไรอะมาแล้วจ้า ในที่สุด KNcrazy ก็มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปเลย คลิกเลย คลิกเลย สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มาอยู่กับน้องทีคุงนะคะ
Part หนึ่งเสีย part หนึ่งเสีย ค่ะ
<laughs> น้องที part หนึ่งเสียนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูในช่องของน้องทีนะคะ ก็มีแต่ช่องที่พี่ขวัญลงเนาะ
<laughs>
วันนี้นะคะ เราก็มาต่อกันใน map Death Challenge นั่นเองนะคะ วู้ฮู้เย่โอเคมา
เย่ ขอไลค์ได้ไหมครับ
เออ ใช่
ผมขอห้าร้อยไลค์ถึงไหม
เออ อ่า น้องทีขอห้าร้อยไลค์นะคะ ส่วนพี่ขวัญนะคะ ขอ เจ็ดพัน ไลค์แล้วกันนะคะ
โอ้
<laughs> โอเค โอเค มา เรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่าปะปะปะ
โอเคดาโซ ให้ทำยาอ่ะ มีเครื่องปรุงยาด้วย
เออ พี่ว่ามันต้องปรุงยาแน่เลย
อุ้ย
เดี๋ยวฆ่าแม่มดดูก่อนได้อะไรบ้าง
ใช่ ปรุงยาแน่ๆเลย
ตึ๊บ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 แม่มด drop เอ้ย drop ขวดมาแล้ว นี่ไง drop ตาแมงมุมมาด้วย
โอเคเบาเสียงกิม
อ่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อึบอึบแท่งเบสทำอะไรได้อ่ะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แท่งเบดเหรอ
แท่งเบสลองไหมครับดูดีกว่า
ไม่รู้ไม่รู้ลองคราฟดู
อ๋อ อ๋อ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ได้ไฟมา มันทำอะไรได้หรือเปล่าผงปีศาจไฟอ่ะ
อึ๊บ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  อ๋อไฟเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ นี่ไง ไฟต้องใส่ไว้ในแท่งปรุงยา โอ้ยดูทีขุด
เหรอ
<laughs> โคตรโหดอะขุดมาได้ <laughs> โคตรกระจายอะเพราะว่าขุดอะไรเยอะขนาดนั้น
โอเคเราก็ต้องใส่นี่ใช่ไหมอันแรก
แม่ม ด โอเค เดี๋ยวพี่เอานี้ไปฟึบต้องทำสองขวดสามขวดอ่ะเดี๋ยว โอเคมีสามขวดแล้วใช่เสียงดังเท่มาก
อุ้ยเสียงต่างน้ำโคตรเท่
ไหนเครื่องปรุงยา
โอเคผมวาง
โอเค
นั่นไงผมวางไฟให้แล้วนี่
ใส่น้ำไปนะครับ เอ้ย เดี๋ยวดิ ใส่หวาด ใส่หวาด หวาดที่ทีขุดเมื่อกี้ โอเค
หูเนเธอร์พี่
โอ้ เสร็จแล้วไงต่อ เดี๋ยวดูก่อนนะ แม่มดทำอะไรได้อีกบ้าง แม่มด แม่มด
<laughs> ยางงุ่มง่ำงุ่มง่ำ
งุมงำงุมงำ มัน drop มาแต่ spider eye อะ
แล้วก็จ่ายยาย หยอ
เดี๋ยวลองใส่ spider eye แป๊บ
ทำอะไรได้อ่ะ
เราต้องดูว่าเราจะปรุงยาอะไรไงประเด็น <laughs> แต่ว่าถ้า
<laughs>
spider eye มันแค่น่าจะเป็นยาไอ้นั่นมะ ยาที่แบบแม่นดชอบปาใส่เราอะแล้วมันจะเหลือครึ่งดวงอะจำได้ไหม
ยาอะไรหยอ เหรอ
น่าจะใช่นะ
ไม่ได้
ไปดูก่อน แล้ววัวนี่ทำอะไรได้บ้าง วัว drop อะไรบ้างคะ
ยาพิษได้ยาพิษกินเลย
ได้ยาพิษเหรอ กินเลยก็ได้
เอื้อ
ขอหนึ่งขวด <laughs> แต่มันจะไม่ตาย
อืมมันจะตายไหมเนี่ยพี่
มันจะไม่ตาย มันจะเหลือครึ่งดวงอะยาพิษอะ
แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู ตึกตึกตึก เหลือครึ่งดวงค่ะ นั่นไง นี่นะคะ ใช้ sugar หนึ่งอัน แล้วก็ใช้เห็ดขาว แล้วก็ใช้ตาแมงมุมค่ะ มันจะได้มาเป็น
ผู้เชี่ยวชาญ
เขาเรียกว่า spider eye นี่ได้มาแล้ว โอเค
อ๋อผู้เชี่ยวชาญ
แล้วก็จะใส่ปรุงยาอีกทีนึง โอเคแต่ว่า
ปรุงไงย่า
ยาเราเหลือแค่ขวดเดียวใช่ปะ เรามีกันสองคน เดี๋ยวพี่ต้องปรุงยาเพิ่มอีก ทีเอาเอายาขวดนั้นออกก่อน
อ๋อ
ทีเอายาขวดที่มันมีอยู่ออกก่อน โอเค โอเค เรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องด้านยา
เราจะทำเหมือนเดิม เราต้องรอก่อน
เงอะ
ตึ๊ดตึ๊ดจริงๆเราตีกันก็ตายนะ แต่ว่าเราจะไม่เกรียน อย่าตีนะ อย่า
<laughs> เดี๋ยวคนหนึ่งรอดใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวคนหนึ่งรอด อีกคนหนึ่งตาย
โอเค
เราจะตายไปพร้อมกันที <laughs> เราจะตายไปพร้อมกัน
แล้วไงต่ออ่ะ
โอเค มัน no effect แล้วใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ใส่นี่ค่ะ ใส่ Spider Eye ไปก่อน
ไหนอ่ะอยากดูอ่ะไหนอ่ะ
ตึ๊ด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 อันเนี้ย อ่ะ
อ๋อ
มันชื่อว่าอะไร มันชื่อว่าอะไร จำชื่อมันไม่ได้
ตาแมงมุมดอง
เออ นั่นแหละ ก็พอเสร็จอันนี้ทีก็ใส่ตาแมงมุมดองเข้าไป นั่นแหละ อ่ะ เราต้องรอฮะ
เสียงเอฟเฟกต์อลังการเหลือเกินเวลาเสร็จก็ตึ้งตึง
ใช่ ตื้อตึง ตื้อตึง ชอบตอนตีแม่มดอะ ดังแบบ เอื้อก เหมือนกลืนน้ำลายอะ
ตักน้ำก็เหมือนแก้ว
เอื้อก <laughs> เอื้อก เอื้อก เฮ้ย ใกล้ได้แล้วที เราจะได้ตายแล้วที มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาเลยครับ เอ้ย พี่ขวดหนึ่ง ให้พี่ขวดหนึ่ง
<laughs>
โอ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออ
เงือบเงือบ โอ้โห ตายแล้วค่ะ มาแล้ว
โอ้
โอ
เฮ้ยด่านนี้ไม่หมดเออทำไมของไม่ตกอ่ะ
้ เออ ของตกหมดเลย
แต่ผมไม่ตกไม่เป็นไรใช่
ทำใจลูกเอาไม่ตกเหรอ โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง
drop มี drop สิครับ
มีแม่มด มีแม่มดแม่มด drop อะไรบ้างอะ
อ่านไม่ออก
มียาเหรอ
เดี๋ยวนะมันได้ค้ารางรถไฟเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่เราต้อง craft ที่ขุด แล้วขุดถ่านเนาะ ขุด cobblestone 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 เฮ้ย
ขุดโคโอ๊ยเอ้า
แล้วไปขุดแรงทำไม
<laughs>
พี่คิดว่านะ อ๋อ นี่ไง มันจะมีตัวเปิดตรงนี้ใช่ปะ ตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะวางบล็อกไว้อย่างนี้ไว้ที เนี่ย วางบล็อกไว้แบบนี้ แล้วตรงนี้เราต้องทำ
เหรอ
เออ เราต้องทำ redstone torch ได้ไหม
ผมมี redstone เนี่ยแล้วก็มีแท่งไม้อ้าวแท่งไม้หมดแล้ว
ลองวาง redstone ตรงนี้ดิ ไปตีไปตีไปตี
ไม่แท่งไม้หมดแล้ว
ไปตีแม่มด
อ๋อนี่ไงได้ละ
ไปตีแม่มด
โอเคได้ละได้ละ
ทำเป็น redstone ได้ไหมนะ เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะ
ตามไงอ่ะ
redstone แล้ววางไว้ตรงนี้ นี้
แล้วผมพามันทำไมล่ะ <laughs>
ไม่เปิด ไม่เปิดเออ เออ เออ ไม่เปิด อ้า
อย่างนี้ไงพี่
อ่ะ อ่ะ เออ แล้วเราก็คราฟรถไฟ
<laughs> อะไรของพี่เนี่ย
ตอนแรกคิดว่ามันวางไม่ได้ไง ก็เลยไม่ได้วาง โอเคครับรถไฟนะคะ แล้วเราก็จะตายโดยที่เราไม่รู้ตัว ไปแล้วนะ ปู๊บ เออ เออ โดนไปแล้วหนึ่งที
เงอะเอ้า
เออ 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 เอ้ย ลดไปแล้วครึ่งดวง
เงอะ
ลดไปแล้วครึ่งดวงเออ
เอ้ยเงอะ
โอ้ย หนึ่งดวงแล้ว
โอ้ย
เออ โอ้ยหืม
โอ้ย
เออ เป็นการตายที่ทรมานมากค่ะ เอ
<laughs> จริงๆ
อ โอ้โห
เอาผมตายก่อนว่ะ
อ่า เอาทำไมทีตายก่อนนะ โอ้โห
<laughs> ไม่รู้ว่า หูด่านเล่นไงเหรอ
ด่านนี้มี creeper เหรอ มี gunpowder เหรอ อะไรนะ ด่านนี้มีน้ำด้วยแล้วก็มี
gunpowder แล้วก็ skeleton
skeleton
ได้ดาบ
skeleton wither อ
ตามไงเหรือ
มเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ เฮ้ย
ได้อ้อยน่าจะคาน้ำตาลได้
มีอ้อยด้วย เออ อาจจะใช่ ทำไมพี่ทุบอ้อยไม่ได้แล้วอะ
น้ำตาล <laughs>
เออ พี่ทุบไม่ได้ เออ ทีทุบไม่ได้ งงว่าทำไมทุบไม่ได้วะ
แปลกจัง
เดี๋ยวขอดูก่อนเอ๊ะ
เอาเอาอยากได้อะไรเอาไปเลยครับ
อันนี้มีข้างบน เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะ คิดก่อนนะ คิดก่อนนะ มีอันนี้ด้วยหรอ
เอ่อตรงนี้มีน้ำ
ตรงนั้นมีน้ำ
น้ำ
ทำอะไรไม่ได้
แต่ไม่มีเหล็กแล้วมีฟองน้ำ
sugar cane นี่รู้สึกว่าจะ craft กระดาษได้ใช่ไหม craft กระดาษได้
เออกระดาษทำอะไรได้เหรอใช่
อะไรที่ต้องใช้กระดาษ craft บ้างอะ มีใช้หนังสือแล้วใช่ไหม มีอะไรอีก
ใช่ แล้วก็ไม่รู้แล้ว
อะ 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 อ๋อ เดี๋ยวนะ นึกออกแล้ว
อะไร
รู้ไหมว่าอะไร
อะไร
firework ไง
ไฟเบิร์กคืออะไร
firework คือพลุ พลุก็คือใช้ gunpowder กับกระดาษใบหนึ่งก็จะได้พลุมา
แล้ว แล้วมันทำอะไรได้อะมันจะตายแล้วมันจะตายได้ไงอ่ะ
นี่ไงที เดี๋ยวนะ อันนี้มีข้างบนใช่ปะ จุด อะ อะ เดี๋ยว ไม่แปะอะปกติมันต้องแปะ
<laughs> มันต้องใส่สีด้วย มันต้องใส่สีด้วยพี่
อ๋อเออ เออมันต้องใส่สีด้วย เออ โอเค โอเค ขอโทษ <laughs> อ่ะ
<laughs> ครับเผื่อด้วยครับไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ทำไงอ่ะ
มันต้องใส่สีใช่ป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง bone meal แล้วก็ gunpowder เออ bone meal กับ gunpowder อาที bone meal แล้วก็ gunpowder
กราฟไงหยอ
วางไว้ข้างๆกัน วางไว้ข้างๆกัน
อ๋อ
พอได้ลูกมาก็วางกระดาษ แล้วก็วาง
<laughs> ยังไม่มีพูไง
วาง
กระดาษกระดาษ
gunpowder ด้วย
ยังไม่ได้คราฟพูเลย
เออ ไม่ต้อง craft พลุ เดี๋ยวนะ พอที craft กระดาษมาเสร็จแล้วใช่ปะ มีสีแล้วใช่ปะ
เอออ่า
วาง วางสีไว้ แล้วก็วางกระดาษอันนึง แล้วก็วาง gunpowder อันนึง มันจะได้มาเป็น firework rocket ได้ไหม อ้าว ได้แล้วนี่หว่า
โอ้ยไม่มันได้ damage ด้วยเหรอ่
ไอทีแม่งโคตรแย
บ๊ายบายพี่
โอ้ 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 โอ้โห เราก็โดนด้วยนะเนี่ย มาฮะ
ผมเพิ่งรู้ว่ามันได้ damage ด้วยนะเนี่ย
ปุ้ง ใช่ มัน มันชนไง โอ้ ตายแล้ว โอเคอุ้ย
ริบบิ้น
ด่านสิบเก้าแล้วที โห ดูดิ
ทำไงดีอ่ะ
เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวนะม
มีจอบหิน
ี villager ด้วย อ๋อ ให้มา trade ของเหรอ มีอันนี้ให้แลกได้
วิลเลเจอร์ด้วยแค่คนเดียวนะเนี่ย
ใช่ใช่ อ่ะ อ่ะ ดูเสร็จแล้ว ดี ดูไป แล้วก็มีหวาด
โอเคต้องใจอันนี้
มีหวาด มีที่ปรุงยาแบบนี้ต้อง craft ยาอีกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ โอ้โห ตีกระต่ายใหญ่เลย
ใช่
<laughs> ตีกระต่าย ตึ๊ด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 โอ้โห
แล้วเราจะเอาขวดมันยังไงอ่ะเราไม่มีขวด
น่าสงสารกระต่ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่ะ นี่ไง ตรงนี้มีทรายที
โอเค
เราต้องเทรดที่ขุดมาก่อน แล้วเราก็ นี่แหละ เออ แต่พี่ แต่พี่ตีหวาดไม่ได้ทีต้องตีให้ทีอ๋อ
พี่ต้องใช้เนี่ยขวาจอบหินใช่จอบหิน
อ๋อ ต้องใช้จอบ อ๋อ โอเค
ใช่
ก็ว่าทำไมเตียงขุดไม่ได้
สายนี่ก็ใช้ สายก็ใช้เบอร์ตีไม่ได้อ๋อเราต้องแลกพวดจาก
ทรายก็ต้องเออ
เอ็มซี
ก็ต้องแลกพวกกับ เอ็น พี ซี ใช่ แล้วก็
โอเค
ที่พี่สังเกตได้นะ เหมือนเราจะต้องคราฟยากระโดดนะ เพราะว่าตรงนี้มันมีบล็อกให้เรากระโดด
เหรอ
เห็นปะ
อ๋อ
คราฟยากระโดดแล้วก็ตกลงมาตาย
อ๋อ
อาจจะใช่นะ <laughs> คิดว่า คิดว่าน่าจะใช่นะคะ
ใช่
โอเคไหนดูสิ
เราก็ขุดทรายบนไป
ขอแลกที่ขุดด้วยนะคะ
จะขุดเยอะไปไหนวะในตูโอเค
เออ ขุด ขุดทำแบบทำขวดได้เอาง่ายๆ เราต้องเผาของ เอ้ย แล้วนี่เผายังไงอะ อ๋อ
เผาแล้วเผาแล้ว
อ๋อ ใช้นี่เผาได้เลยเหรอ โอเค ดีดีงามดีงาม
ใช่ใช่ มันเป็นไม้ไงล่ะ
ดีงามพระรามเก้า อืม เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าใช้แบบพวกนี้เผาได้ด้วยคิดว่าใช้แบบได้แค่พวก
แน
wood เผาได้อย่างเดียว
่
เอ๊ะ หรือว่าปกติมันใช้แค่ wood เผาได้อย่างเดียว อันนี้พี่ขวัญไม่รู้นะคะ
<laughs>
<laughs> ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ เราต้องเผาเนื้อกระต่ายสองอัน แล้วก็ต้องมีหนังกระต่ายสองอันนะคะ แท่งเบสอันที่สาม รู้สึกว่าแท่งเบสต้องใช้
อ๋อ
ต้องใช้ทรายสอง แล้วก็ leather หนังวัว หนังวัวทำยังไงวะ
หนังว่าทำไงอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนะ เรามีหนังกระต่ายใช่ปะ เอามาคราฟหรือเปล่า
คราฟได้เหรอ
อ้า นี่ไง วางเป็นสี่อัน แล้วก็จะได้หนังวัวมาหนึ่งอัน เออได้แล้ว
อ๋อ
เราต้องแยกกันทำนะ
เดี๋ยว
เพราะว่าเราต้องใช้ยาคนละขวด
หนังสัตว์หนังสัตว์แล้วก็อะไรนะ
พี่ได้ละ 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 เดี๋ยวพี่ลองแลกดูก่อน ได้มาหนึ่งแท่งแล้วครับผม โอเค ตอนนี้เรามีไฟแล้ว เรามีไฟมาสองแล้ว
โอเค
เราน่าจะปรุงยาได้อยู่นะ
แล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ทำถึงไหนละ
ใส่หูเลยเหรอแล้วแท่งเบสล่ะพี่ทำไง
ทำถึงไหนละ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยว อ่ะ พี่ใส่แล้ว พี่ใส่ไฟแล้ว โอเค
โอเค
ใส่หวาดเสร็จแล้ว ต่อไปเราต้องใส่อะไรอะ ยากระโดดทีรู้ป่ะมันครับ มันทำยังไง
รู้รู้รู้เท้ากระต่ายไงครับ
มันปรุงยังไง อ๋อ เท้ากระต่าย โอเค จัดไป
ใช่
จัดไป ที เอ่อ ทีเทรด ไอ้นี่ยัง glowstone dust มายัง
เทรดอะไร ยัง
ยังเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยว
แต่ผมเผาไว้อยู่เนี่ย
เออ เออ เดี๋ยวพี่
เอาผมเผาแล้วใครเอาไปอ่ะ
พี่เอามาอันนึง ต้องเผาอีกอันนึง
อ๋อโอเค
โอเค เดี๋ยวพี่แลกให้
กำลังเผาอยู่มันกำลังเผาอยู่
เออ เดี๋ยวพี่แลกให้
แต่ไฟจะหมดแล้วอย่าเพิ่งหมดอ่ะ
หมด ได้พอดีโอเคครับ
ยะโอเคหมดพอดี
เดี๋ยวผมไปเทรดให้ครับผม
ใส่กระต่ายแล้วนะ
โอเค มัน มันแยกกันอะที โอเค พี่ได้มาแล้ว
งำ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 
ได้ยัง ได้ยัง หวาดเสร็จยัง
กำลัง
อ๋อ
เสร็จแล้วกำลังเผากระต่าย
โอเค
กระต่ายเจ้าน่าสงสารเหลือเกินเกิดมายังไม่ถึงตัวใหญ่เลีย
เนาะต้องโดนต <laughs> ต้องโดนตีตายไม่ไม่
นี่แน่เอาตีกันไม่ได้
ไม่ อย่าตีเรา อย่าตีเรานะ
<laughs> นี่ไงได้ยากระโดดสูงแล้ว
โอ้ยนี่ไงเออยากระโดดสูงแล้ว ต้องเป็น
แล้วมันให้โกสโตนเรามาทำไมอ่ะ
นี่ไง เราก็ใส่ไปอีกทีนึงรู้สึกว่า glowstone มันจะเพิ่มเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะ
เหรออ๋อ
รู้สึก
เหรออ๋อ
คิดว่าน่าจะใช่น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ ต้องรอดูค่ะ ไม่แน่ใจ <laughs> ถ้าเกิดผิดขึ้นมานี่จะด่าพี่ขวัญไหม
โอเค ได้ค่ะ
<laughs> ด่าเลยเหรอ โหดร้ายจังเลยอ่ะ
<laughs>
ไหนไหนได้ยัง ได้ไหม จัมบูสองไหม จัม อ้อ จัมบูสองโอเคมา
โอ้ยสอง กินเลยไม่รีบรอไม่รีบรอไม่รีรอ
ไม่ไม่รีรอ เออ ไม่รีรอ แล้วก็กระโดดฮะ
อึบ
อึ๊บ
อึบ
โอเค มาแล้ว
พลังขึ้นเตาเอออ๋อไม่ตายเอ้า
อึ๊บ พลัง เคเอ็น เค ซี อึ๊บ อ่ะหรือว่าต้องต้องโดดหลายรอบหรือเปล่า
ทำไมมันไม่ตายอ่ะ อ๋อนี่ไง
เจ็บปะ เจ็บปะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
โอเค
หนึ่งงานทุกคน
เอออ้าว ทำไมไม่เจ็บอ่ะ ต้อง อ๋อ ต้องกระโดดอีกทีนึง ต้องกระโดดให้มันสูงๆก่อน
<laughs> ใช่พี่
ไม่งั้นมันไม่เจ็บ
เออ
ทำไมทีไปเร็วกว่าเราอ่ะ
โอ้โหด่านนี้หุย
ทีชอบตายเร็วก่อนเราตลอดเลยอ่ะ
ด่านนี้มี
ฮึบ
เครื่องยิง
เออ โอเค ตายแล้ว
แล้วก็มีไก่
โอ้
เอ็ม บี จี Villager มีไดมอนด์
ย เอ๊ะหรือว่าต้องทำธนูเอาป่ะ
มีถ่านไม้
ทำธนูแน่นอนเลย
ใช่
ชัวร์ป้าบ ชัวร์ป้าบ
ใช่เหรอ แต่ว่ามันมี dropper นะ
ชัวร์เชื่อพี่ นี่ไง มันมีไก่มาแบบเนี้ย พี่ว่ามันต้องทำธนู เพราะมันมีขนไก่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องหาที่ขุดมาขุดไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้อง
โก
craft ที่ขุดเออ
อะไรวะ
มัน มันเรียกชื่อว่าอะไรนะ gravel เออ
ฮะ
gravel
อ๋อ
มันจะได้มาเป็น flint ไง ทำไมพี่ไม่ได้ item เลย item เข้าตัวทีหมดเลย
<laughs> ผมเก็บหมดเลย เราก็ต้องมาคราฟอีกทีหนึ่งเหรอพี่
แล้วเรา
เดี๋ยวนะ ดูตรงนี้ก่อน
เออใช่ เราต้องมา craft ที่ขุดอีกทีนึง
อ๋อ นี่ไงเพชร diamond
อ๋อ อ๋อ แลกของใช่ไหม
แล้วเราเราจะหา glowstone มาจากไหนอ่ะเอาพี่ เราต้องหา redstone ด้วยนะ อ๋อ นี่ redstone ของผม
เออใช่ redstone พี่มีละ แล้ววางเลยเหรอ redstone อะ
แต่วางไม่ได้อ่ะ
หรือว่าต้องเป็น torch หรือเปล่า
เออ เรายังจำ trick ท็อตนั้นได้นะ
เดี๋ยวลองทำเป็น torch ดูสิ
ที่มันเกียร์เราอ่ะ
<laughs>
นี่ครับเราต้องวางอย่างนี้เอาวางไม่ได้
โคตรแย่ วางไม่ได้ด้วย วางข้างๆได้ไหม ไม่ได้ด้วยเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้
วางไหนวะเนี่ย
ทำไงอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ชิปกายแล้ว
เดี๋ยวขอแลกแบบ
ชิปหายแล้ว
diamond อ๋อ ตอนนี้ทำที่ขุดได้ละ
มันจะลองวางทุกที่เท่าที่วางได้
ลอง craft ที่ขุดก่อน <laughs> ลองวางดูนะคะ เนี่ยพี่มี gunpowder แล้วที
แต่พี่ไม่มี glowstone เพราะมันต้องขุดไอ้นี่ไง
Glowstone เหรอ
ใช่แล้ว
Glowstone พี่มีสามอันแล้วเนี่ย รู้สึกว่าน่าจะได้จากแม่มดหมดเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวขุด flint ก่อน เนี่ยได้ flint มา หูเพียบเลย
แต่ว่าเราจะทำไงกับ redstone ล่ะพี่ นั่นแหละประเด็น
Redstone เหรอ หรือว่าจะทำเป็น
หินไหม
เอ๊ะ มันจะทำยังไงให้มันเชื่อมกันได้อะ
กดแล้วมันติด
หรือต้องทำไอ้พวกแผงวงจรเลยเหรอ คิดว่าใช่ไหม
เออน่าใช่
คิดว่าของเราพอแผงวงจรไหม เดี๋ยวพี่ขอไปดู
เราเรามีหินเรียบเพราะแผงวงจรต้องใช้หินเรียบ
ที่ craft ก่อน ใช่ไหม
ใช่หินเรียบ
อ๋อ โอเค ต้องใช้หินเรียบ ต้องใช้ redstone torch แล้วก็ redstone โอเคน่าจะได้อยู่
โอเค
งั้นทีทำแผงวงจรแล้วเดี๋ยวพี่จะทำธนูเราแบ่งหน้าที่กันนิดนึงครับ
หมูม้าไม้เผาเร็วมากเราต้องการไม้ด่วน
<laughs>
ไม้เผาเร็วมาก
เราต้องแบ่งหน้าที่กันนิดนึง
เร็วเร็วเร็ว
ทำยังไงแล้ววะลืมธนู โอ้ my gosh นี่ไงได้มาแล้วธนู
เราต้องทานพวกธนู เราต้องทานพวกธนูนะ
เนี่ยได้มาแล้วยี่สิบลูก ลูกธนูเสร็จแล้ว ต่อไปทีต้องทำแผงวงจรสองอัน
เหลือไอ้นี่
ใช่แล้วใช่แล้ว เราต้องเผาหินใช่ไหม
โอเคได้เนื้อ เนื้อไก่แล้ว ใช่
ต้อง trade ต้อง trade กับ villager เป็นมาทำเป็นที่ขุดก่อนอะ
ขอ glowstone อันนึง glowstone
Glowstone อันหนึ่งอะ
ใช่ เอาสองอันดิ
มีอันเดียวไง
<laughs> สองอันสองอัน
มีอันเดียวต้องต้องหาแล้วล่ะ
เอามีสองอันก็ตีต่อดีครับ แม่มด drop หน่อย
<laughs> นั่นไงแม่มดดับข้างๆได้แล้วมั้ง
โอเค
พี่มีเพชรอันหนึ่งแล้วนะ อ่ะ เอาเพชรไปอันหนึ่ง
แต่พี่ไม่บอกไม่ต้องแล้ว
เอาเหรอ เอาเหรอ
ได้แล้ว
ทำอะไร
ใช่แล้ว
ทำอะไร
นี่ไงพี่
อ๋อ โอเค โอเค ไป ไปขุดนู่น
ขุด ขุด
เออไปขุดมาแล้วก็เผา
เดี๋ยวนะทำอะไรอ๋อหินเรียบ
เผาหินเรียบ ใช่ เราต้องเผา
พี่ค้านะผมค้าไม่เป็น
อ่ะ อ่ะ เผา เผา
เก่งเหมือนเรียนมา
โอเค เดี๋ยวพี่จะทำ redstone torch สองอัน พี่มีแล้วต้องใช้สี่อัน โอเค
โอเค
เราต้องใช้เพิ่มนะคะ
ขุดเพชรไม่ได้นึกว่าขุดเพชรได้บ้า
<laughs> บ้า ขุดได้ก็ โอ พี มากอะ อ้าวแล้ว redstone torch ทำไมเหลือแค่สองอัน
โอเค
งง งงใจ
ผมมีสองอันเอาไป
อ้าวมันเหมือนมันบั๊ก อ๋อโอเคได้ละ หินเรียบต้องใช้สามอัน
ไม่มีบั๊กอะไรทั้งนั้น
โอเคหินเออหินเรียบต้องใช้หกอัน
ผมเผาไว้อยู่
ไม่ใช่สามอัน
อัน
เราต้องลองดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า
เราต้องการกำลังเสริม
พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจ
โอเคจังหวัดไหนธนูใส่ยัง
โอเคมา ลอง craft ดูก่อน ยังยังไม่ได้ใส่ธนูเลย ชึบชึบชึบโอเค
<laughs>
ได้แผงวงจรมา
นี่เขาคาไปนะครับเอามา เอามาเดี๋ยว
อ้าวได้มาสองอันเลยเหรอ
เอาพี่ปักผิดด้าน
ลองดู
พี่ปักผิดด้าน
<laughs> ขุดดิ ขุดขุดขุด
อะไรของพี่
<laughs> ขอโทษเราไม่รู้นี่
ใส่ธนูเลย ใส่ธนูพี่ ผมจะแบบเร็วที่สุด อ๋อปรับแผงวงจรไม่ได้
ลองดูดิว่าจะตายไหม โอ๊ย จริงด้วย
เอ้ย
จริงด้วย เย้ ไหน
เอื้อพี่มีธนูเกียน
กด มียี่สิบอันน่ะ
สิบเก้า น่าจะพอ
น่าจะตายอยู่นะ
นี่ผมฆ่าให้
โอ๊ย
โอ้ยเย่ตามไปตามผมเอื้อ้เจ็บ
โอ๊ย โอเคตายแล้วค่ะ เย ผ่านด่านแล้ว
อ่ะอ่ะอ้าวไม่มีพูดเนี่ยอ้าว
เย้ ผ่านด่านแล้ว
จบแล้วเหรอ
ใช่
โอ้
โอ้
ทำไม easy จังเลยล่ะครับ
easy easy mode <laughs>
ใช่เราก็เจออะไรมาพอสมควรเลยนะ
ใช่ ก็เยอะอยู่ มีบางด่านที่แบบ
ใช่
โอ้โฮ คิดไม่ออกเลยว่าต้องทำอะไร อย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออ ยากมาก
นี่อย่าลืมคนสร้างแบบนะครับ
พวก พวกด่านปรุงยาพี่ขวัญไม่ค่อยเก่งเท่าไร
<laughs>
<chuckles>
อ๋อแบบนี้ก็จบแค่นี้แล้ว
ต้องเปิดดูตลอด อืมโอเคค่ะ
โอเค
ถ้ามี map อะไรแบบน่าสนใจ เดี๋ยวพี่ขวัญกับพี่ทีก็จะหามา cast กันอีกนะคะ
หรือว่าถ้าน้องๆมีแบบไหนแนะนำก็
ใช่
บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกัน
ใช่ค่ะๆ โอเค
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนใช่ไหม
ไปแล้วครับ
เย้ บ๊ายบาย
เย
เจ้อกัน
บ๊ายบายค่ะ
part หน้านะ
บ๊ายบา
เย้ บ๊ายบาย
ย